ครับกราบสวัสดีชาว YouTube ทุกคนทุกคนเลยครับ ทุกท่านเลยนะจ๊ะ โอเค วันนี้ผมไปเจออีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ แบบสุดยอดมากครับ ช่วงนี้หาแต่เซิร์ฟเถื่อนมาเล่น <laughs> ไม่ได้เข้าไปเซิร์ฟจริงเลยครับ โอเค เห็นเห็นเขาว่าเซิร์ฟนี้มันเพชรล็อกมัน มันหายากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ส่วนมากมันจะเป็นเพชรไอ้ไอ้นี่นะครับ เพชรไม่ล็อกนะครับ เพชรล็อกเขาว่าหายาก เป็นเป็น VIP สิบสองนะจ๊ะ เป็น VIP สิบสอง ผมว่ามันคล้ายๆเซิร์ฟที่ที่ผมเล่นนะครับ แต่อันนี้มันมียี่สิบเซิร์ฟแล้วครับ เพราะว่าน่าจะมีคนเยอะอยู่นะครับ มียี่สิบเซิร์ฟครับ ส่วนมิวเถื่อนตัวนี้มันจะรวมเซิร์ฟนะจ๊ะ รีบเล่น <laughs> ผมอยากให้เซิร์ฟไทยมันรวมมันรวมมันเริ่มอะไรล่ะ มันรวมไอเซิร์ฟนะครับผมว่า ให้มันรวมเฮ้ยมันทุยให้มันรวมทุกเซิร์ฟนะครับ โอเค เอ้าแพนด้าผมไปไหน สงสัยของก็พวกนี้นะครับ โอ้ ดาบนี้ผมอยากได้มากเลยครับ ไปไหนละ เนี่ยครับ ผมชอบมากเลย สวยนะครับผมว่า ของก็แถมมากับพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปร้านค้ากันเลย ก็มีอันนี้อันนี้แหละที่ผมตามหาไอ้สีม่วงๆเหลี่ยมๆนี่แหละ อันนี้เอาไว้อัพ โอ้ อันนี้คล้ายๆกันนะครับ แต่มันมีขายครับแจม นี่ผลไม้แพงเติบอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกนี้ครับ เอ้าผลไม้ทางนี้ทำไมมันถูกอย่าง อันนี้เป็นเพชรไม่ล็อกนะครับ พวกนี้เป็นเพชรล็อกหรือเปล่า ใช่ เป็นเพชรล็อกครับ หายากครับเพชรล็อก เนี่ยครับ หาหายากเวอร์ ต้องไปล่าบอสเอานะครับ มีอะไรอีก อ๋อ หินเขียว ส่วนหินเขียวนี้ ผมว่าก็ ก็โอเคนะครับ อันนี้อย่าไปแลกนะครับ อันนี้เป็นธนูนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นตามสายเราแลกตัวนี้ครับ ถ้าเราจะแลก มันตามสายเราเลย แล้วจะกล่องไหนเนี่ย แลกแม่งทุกกล่อง <laughs> หินเขียวมีขายนะจ๊ะ โอเค อยู่ไหนเนี่ย มีตังมีเพชร หินเขียวผมเห็นผ่านๆอยู่ นี่ครับ ใช้ไม่จำกัดนะจ๊ะ อันนี้ก็มีขาย เนี่ยสองอัน โอเคครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นก่อน เดี๋ยวผมมาอัพลงเป็นคลิปๆไป โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอกราบอยู่ตรงนี้นะครับ บ๊ายบาย